สวัสดีครับ เรื่องเดินทางในเมืองทุกวันนี้ก็คงไม่ต้องพูดเยอะ รถติด มลพิษ แล้วก็นะครับ ค่าน้ำมันก็ขึ้นเอา
ใช่ค่ะ
จักรยานไฟฟ้าหรือ e-bike เนี่ยก็ดูเป็นทางออกที่ดีนะครับ แต่ราคามันก็สูงไปหน่อย
ค่ะ หลายคนก็เลยอาจจะยังเข้าไม่ถึง
ใช่ครับ แต่วันนี้เรามีอีกทางเลือกหนึ่งที่อาจจะใกล้ตัวกว่า มาคุยกันครับ คือชุดแปลงจักรยานให้เป็นไฟฟ้า
อ๋อ เอาจักรยานเก่ามาทำได้
ครับผมเราจะอิงจากงานวิจัยเลย มาเจาะลึกกันว่ามันคืออะไรทำไมถึงน่าสนใจ และมันเข้ากับบ้านเราแค่ไหน ถ้าดูปัญหาตอนนี้ก่อนนะครับ ข้อมูลกรมควบคุมมลพิษปี 65 ก็ชัดเจนเลย
เรื่องมลพิษจากการจราจรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้ง CO2 ทั้งสารพัดออกไซด์แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ที่เรากลัวๆกัน
กระทบสุขภาพเยอะมากเลยค่ะ
ยังไม่นับเรื่องค่าเดินทางอีก ค่าน้ำมันแพงขึ้น
ค่ะ แล้ว e-bike สำเร็จรูปที่ขายๆกันราคาก็
หลัก 20,000 ถึง 50,000 เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นกำแพงนิดหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ชุดแปลงจักรยานไฟฟ้าเนี่ยก็เลยเข้ามาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆค่ะ
มันคือยังไงนะครับ ช่วยอธิบายหน่อย
มันก็เป็นชุดอุปกรณ์ง่ายๆค่ะ มีมอเตอร์ แบตเตอรี่ แล้วก็ตัวควบคุม
อ๋อ
เอามาติดกับจักรยานคันเดิมที่เรามีอยู่แล้วได้เลย
ประหยัดไปได้เยอะเลยสิครับแบบนี้
ใช่ค่ะ ที่สำคัญคือจากงานวิจัยที่เราดูเนี่ย ราคาที่คนส่วนใหญ่คิดว่ารับได้นะ อยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทเองค่ะ
โห ต่างจากซื้อใหม่เยอะเลยนะครับ
มากค่ะ แล้วข้อดีมากๆอีกอย่างคือ มันใช้จักรยานคันเดิมนะคะ
ลดขยะลดการผลิตใหม่
ถูกต้องค่ะ ใช้ทรัพยากรเดิมให้คุ้มค่า แล้วก็ยังได้ประโยชน์เรื่องสิ่งแวดล้อมเหมือน e-bike ใหม่ๆเลย
เรื่องสิ่งแวดล้อมนี่ e-bike ช่วยได้เยอะจริงไหมครับ
ชัดเจนมากค่ะ อย่างข้อมูลจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะ ถ้าเราปั่น e-bike แทนรถยนต์แค่วันละ 20 กิโลเนี่ย ลด CO2 ได้เกือบ 3 กิโลกรัมต่อวันเลยนะคะ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเทียบเป็นกรัมต่อคนต่อกิโลนะ รถยนต์ปล่อยตั้ง 229 กรัม แต่ e-bike เนี่ยปล่อยแค่ 5-9 กรัมเอง
ต่างกันเยอะมาก
ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลจากทางยุโรปบอกว่าลดก๊าซเรือนกระจกได้เป็น 10 เท่าเทียบกับรถยนต์ส่วนตัวเลย
ก็สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ ๆ อย่าง Net Zero หรือ BCG ของไทยเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ยังได้ความคล่องตัวเวลาเจอรถติดอีกด้วยนะคะ
ฟังดูดีมากครับ แล้วในทางเทคนิคหรือเรื่องกฎหมายล่ะครับ มีอะไรต้องระวังไหม
ค่ะ ส่วนประกอบหลักๆ ก็อย่างที่บอก มอเตอร์ แบต ชุดควบคุม เซ็นเซอร์
ครับ
แต่เรื่องสำคัญคือกฎหมายไทยค่ะ ตามประกาศกรมขนส่งปี 64
อ่ อันนี้ต้องใส่ใจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องดูสเปคชุดแปลงดีๆเลย ถ้ามอเตอร์กำลังเกิน 250 วัตต์ หรือทำความเร็วได้เกิน 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนี้คือ
กฎหมายจะมองว่าเป็นรถจักรยานยนต์ทันทีค่ะ
ก็ต้องไปจดทะเบียน มีใบขับขี่ว่าไปตามเรื่อง
ถูกต้องค่ะ แต่ถ้ากำลังไม่เกิน 250 วัตต์ ความเร็วไม่เกิน 45
ก็สบายหน่อย
ก็ใช้เหมือนจักรยานทั่วไปได้เลยค่ะ บนถนนสาธารณะ ไม่ต้องจดทะเบียน ไม่ต้องมีใบขับขี่
แค่ต้องทำตามกฎจราจร
ใช่ค่ะ ซึ่งงานวิจัยที่เราพูดถึงเนี่ยเขาก็ไปศึกษาในพื้นที่จริงเลยนะคะ ที่อเมืองฉะเชิงเทรา
เขาศึกษาอะไรบ้างครับ
ก็ดูว่าคนต้องการอะไรจากชุดแปลงแบบนี้ แล้วก็พยายามพัฒนาให้มันมีประสิทธิภาพดี ราคาเข้าถึงง่าย ใช้งานง่าย แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
แล้วผลเป็นยังไงครับ คนต้องการอะไร
หลักๆ เลยคืออยากได้ความสะดวกสบาย ความปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิภาพที่พอดีพอดี
พอดีพอดีนี่คือประมาณไหนครับ
ก็คือความเร็วเฉลี่ยสัก 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็วิ่งได้ระยะทางต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ประมาณ 20-30 กิโลเมตรค่ะ
อ๋อ ก็เพียงพอสำหรับการเดินทางในเมืองระยะสั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งแนวคิดแบบนี้มันก็ไปได้ดีกับนโยบายรัฐหลายอย่างเลยนะคะ
ๆ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็ทั้งแผนพัฒนาพลังงานทดแทนที่ตั้งเป้าใช้พลังงานทดแทนในภาคขนส่ง 30%ภายในปี 80
ครับ
หรือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่มองว่ายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็น S-curve ใหม่
เรื่อง BOI ก็มีส่งเสริมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ BOI ก็ส่งเสริมการลงทุนผลิต e-bike มากขึ้นเรื่อยๆ ดูอย่างไต้หวันเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ
ไต้หวันเขาทำยังไงครับ
เขามีทั้งจักรยานสาธารณะ แล้วก็มี e-bike sharing ด้วย อย่าง GoShare หรือ Gogoro ที่รัฐกับเอกชนเขาช่วยกันผลักดันจริงจังมาก
พอเห็นภาพความต้องการกับนโยบายสนับสนุนแล้วก็ดูมีอนาคตนะครับ
ค่ะ มีศักยภาพมาก
นอกจากเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องลดค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้ว มันมีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมครับ จากงานวิจัย
มีค่ะ นอกจากเรื่องสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจส่วนตัวแล้วนะคะ มันก็สร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ ๆ ได้ด้วย
เช่นการผลิตการขาย
ใช่ค่ะ หรือบริการติดตั้งซ่อมบำรุง ก็ได้หมดเลย ซึ่งก็โยงกับเรื่อง BCG ที่พูดไปตอนต้น
ครับ
ในเชิงสังคมก็คือเพิ่มทางเลือกการเดินทางที่สะดวกสะอาดขึ้น
เรื่องการศึกษาก็น่าสนใจนะครับ เห็นว่ามีตัวอย่างโครงงานนักเรียนด้วย
ใช่ค่ะ มีน้องๆมปลาย เอาไปทำโครงงาน พัฒนาต่อยอดได้ เป็นสื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่จับต้องได้จริง
แม้แต่เรื่องสุขภาพก็ยังได้ออกกำลังกายอยู่บ้าง
ถึงจะมีตัวช่วยผ่อนแรงแต่ก็ยังได้ปั่นอยู่ดีค่ะ ก็ส่งเสริมสุขภาพไปในตัว
สรุปแล้วชุดแปลงนี้ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก
ค่ะ ถือว่าเป็นทางเลือกที่จับต้องได้ มีศักยภาพสูง ช่วยแก้ปัญหาเดินทางในเมือง ลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม ประหยัดเงิน แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย ทั้งหมดนี้ก็สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเลยค่ะ ทั้งของไทยและของโลก
ๆ ครับผม
แต่ก็มีคำถามชวนคิดต่อนะคะ
ครับ
คือพอเทคโนโลยีมันเริ่มมา ความต้องการก็เริ่มมีแล้ว โจทย์ต่อไปอาจจะไม่ใช่แค่ว่า เราจะสร้างชุดแปลงที่ดี ราคาถูกได้ยังไง
แต่อาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านั้น
ใช่ค่ะ คือสังคมไทยโดยรวมเนี่ยพร้อมแค่ไหนที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการเดินทาง และที่สำคัญมากๆ คือ เราจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานยังไง
เช่น เลนจักรยานที่ปลอดภัย
ใช่ค่ะ เลนจักรยานดีๆ จุดชาร์จที่สะดวกเพียงพอ เพื่อจะส่งเสริมให้คนหันมาใช้ทางเลือกแบบนี้จริง ๆ จังๆ และยั่งยืน
นั่นสินะครับ นี่อาจจะเป็นความท้าทายที่แท้จริงเลย